ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีข่าวดีนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับที่หลายคนนะครับก็คือน่าจะรู้ดีนะครับเพราะว่าเห็นหน้าปกแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ากล้ามทองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเมื่อก่อนนะครับไม่ใช่ว่าใช้คำว่าเมื่อก่อนดีกว่านะครับก็คือเดือนก่อนนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของสักลาวานะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามานะครับก่อนที่แบบว่าจะมีการอัปเดตกิจกรรม เจ็ด ปีนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสักลาวาอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสักทองนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะไม่มาแค่สักทองเท่านั้นนะครับทุกคนก็คือมาแค่สักลาวานะครับแต่สักทองไม่มานะครับเนาะคนก็เลยแบบว่าเรียกร้องอยากได้สักทองเยอะแยะมากมายนะครับ จี เอ็ม ก็ไม่รอช้านะครับก็คือหลังจากอัปเดตกิจกรรมนะครับเจ็ดปีนะครับเนาะกิจกรรมกล้ามทองจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเข้าแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตบมือนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมกล้ามทองนะครับก็เรียกได้ว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่แบบว่าดีมากๆด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับอยากได้ในส่วนของกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสักทองสักลาวานะครับเนาะก็อย่าลืมสะสมเพชรไว้แล้วกันนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับก็คือเข้ามาแล้วคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสักทองประมาณนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะส่วนโทเค็นนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโทเค็นเจ็ดปีนะครับเนาะมาเราสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนได้หรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหได้โทเค็นมานะครับเนาะก็คือเราจะได้สะสมโทเค็นสีทองตัวนี้นะครับเนาะเพื่อไปแลกสักทองนะครับเนาะก็เป็นโทเค็นเจ็ดปีสีทองตรงนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะได้แลกประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเมื่อสะสมครบประมาณห้าอันหกอันนะครับเนาะก็สามารถแลกได้นะครับและกลับมาครั้งนี้นะครับมีทั้งสักลาวาแล้วก็สักทองไปในตัวด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้สะสมไปเรื่อยๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีประมาณ สามพัน เพชรนะครับเนาะก็สามารถรับได้แล้วนะครับเพราะว่าโทเค็นแบบนี้นะครับเราสามารถไปแลกกล้ามทองได้อีกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมน่าเล่นมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือ ถ้าเราอยากได้สักทองนะครับเนาะเราต้องสะสมโทเค็นเจ็ดปีสีทองให้ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเราอยากได้สักธรรมดาหรือว่าซื้อผู้หญิงธรรมดานะครับเนาะก็คือเราสามารถนะครับเนาะแลกได้เลยด้วยเจ็ดปีธรรมดานะครับเนาะแต่ถ้ามีเยอะสามารถมาแลกในส่วนของตรงนี้ได้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเจ็ดปีสีทองนะครับเนาะก็แลกประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมสักทองนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนจะได้หรือเปล่านะครับเนาะเรียบร้อยนะครับก็ได้ในส่วนของ กิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าโทเค็นเจ็ดปีสีทองมานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าการตลาดโคตรดีเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการตลาดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีทั้งสีทองมีทั้งสีฟ้าอะไรประมาณนี้แล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีเข้ามาในไทยเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะถ้าเรามีเยอะเราก็มาแลกนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นเจ็ดปีสีทองตรงนี้ได้นะครับเพื่อไปแลกกล้ามทองนะครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็มีแล้วนะครับเนาะในส่วนของสักทองนะครับไม่ใช่ก็คือแบบว่าพี่ก็มีแล้วในส่วนของโทเค็นเจ็ดปีสีทองนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับมีสามอันนะครับเราต้องการแค่สองอันนะครับเราก็จะได้นะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสีทองไม่ได้ออกง่ายๆนะครับเนาะก็ต้องมีเพชรเยอะพอสมควรนะครับถึงจะสามารถสุ่มได้นะครับเพราะว่าสิบครั้งอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแต่ก็ราคาก็ drop ลงมาด้วยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและในตู้นะครับเราก็มีสิทธิ์ลุ้นกล้ามทองด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องปืนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนเติมน่าจะไม่จำเป็นนะครับสำหรับกิจกรรมหรือว่ากล่องปืนประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะมีแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ในส่วนของสักลาวานะครับเนาะก็คือได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ได้มาเลยนะครับเนาะสำหรับสักลาวานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโชคดีขนาดนี้เลยนะครับเนาะก็คืออยากให้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับที่แบบว่าโชคดีขนาดนี้จังนะครับเนาะเรียกได้ว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังสุ่มไปได้แบบเรื่อยๆอีกนะครับเพราะว่าสักลาวาเราได้แล้วนะครับเนาะไปลุ้นดีกว่านะครับว่าเราจะได้สักทองหรือเปล่านะครับเนาะจังหวะนี้นะครับก็ได้โทเค็นเจ็ดปีมาอีกแล้วนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้มาเยอะมากนะครับเนาะกิจกรรมน่าเล่นมากๆเลยนะครับเนาะก็จัดไปแบบต่อเนื่องละกันนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับเนาะจังหวะนี้นะครับขอโทเค็นสีทองนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะมาหรือเปล่านะครับจังหวะนี้โอ้โหไม่มานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ไม่มาเลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะได้แล้วนะครับในส่วนของโทเค็นเจ็ดปีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับเนาะจังหวะนี้นี่นะครับเนาะโอ้โหยังไม่ได้นะครับตอนนี้พี่ก็สะสมได้นะครับเนาะประมาณสี่อันแล้วนะครับเนาะขอแค่อันสุดท้ายนะครับก็จะพอแล้วนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะเราสามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ไม่ต้องถึงโทเค็นเจ็ดปีนะครับเนาะเพียงแค่เรานะครับเนาะ บอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ยังอึ้งอยู่เลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องถึงในส่วนของโทเค็นสีทองเจ็ดปีนะครับเนาะแต่เราได้ในตู้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็แสดงว่าโทเค็นเจ็ดปีจะไม่มีผลแล้วนะครับเนาะเพราะว่าสามารถแลกได้แค่สองชุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็มีสี่อันนะครับเนาะแล้วเราก็สามารถเอาโทเค็นสีฟ้านะครับเนาะไปแลกได้เลยนะครับเนาะในส่วนของด้านล่างนะครับทุกคนแต่ก็สุ่มเอาก็ได้นะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับทุกคน ออกมาแบบรัวๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับซุปผู้หญิงนะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะสุ่มไปยังไงอีกนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับอยากได้ครบทุกชุดเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหกิจกรรมน่าเล่นมากนะครับอยากให้อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรามากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะกิจกรรมน่าเล่นมากๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมน่าเล่นจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมน่าเล่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมตอนนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนอยากให้กลับมาเยอะที่สุดนะครับในส่วนของกิจกรรมสักทองนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะได้มาอีกแล้วในส่วนของโทเค็นนะครับก็ไปแลกได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถแลกได้เลยนะครับในส่วนของสักทองนะครับเนาะหรือว่าสักดำนะครับก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้พี่ก็ได้ครบทุกชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนนี้ก็สามารถนะครับเนาะแลกได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะขาดแค่อีกชุดเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะครบทุกชุดแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าได้แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับและเป็นกิจกรรมที่แบบว่าดีมากๆด้วยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าไม่ควรพลาดด้วยซ้ำนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้าไทยนะครับน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหมดไม่ถึง สามพัน เพชรด้วยซ้ำนะครับเนาะถ้าเติมก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆนะครับหรือว่าประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่มีตังค์เติมจริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ ดูคนอื่นไปก่อนนะครับเนาะหรือว่าถ้าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็หนึ่งเลยกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็มีการสุ่มแจกได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้เองนะครับทุกคนและคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย